จะให้ดู unheard.com บทความนี้นะครับ Putin has history on his side ยูเครนนั้นพ่ายแพ้ต่อรัสเซียในอดีตในประวัติศาสตร์ มันไม่ใช่เรื่องซึ่งแปลกประหลาด ที่อาณาจักรซึ่งเป็นสหภาพโซเวียตนั้นยิ่งใหญ่แล้วก็ปกครองดินแดนเหนือยูเครนได้ ยูเครนนั้นก็เคยเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรหลาย ๆ อาณาจักรในอดีต ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรออตโตมัน เคยถูกโปแลนด์ผนวกเข้าไป ในสมัยก่อนเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรออสเตรียฮังการีเยอะแยะมากมายนะครับ มันไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะฉะนั้นโดยประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยถ้าคุณศึกษาแนวทางในการสู้รบกัน ซึ่งก็ได้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในกรณีของ The Donbass War เนี่ยนะฮะสงครามต่อเนื่องที่ดอนเนสเนี่ยผมดึงภาพของฮอลลี่นี่เป็นเพจหนึ่งใน Facebook ซึ่งผมตามอยู่เนี่ยมันเป็นภาพเหตุการณ์ล่าสุด ซึ่งมันสืบเนื่องมาจากสงคราม ซึ่งไม่รู้จักจบเป็นเวลา 8 ปีได้แล้วเนี่ยมีสงครามที่เขาเรียกว่าย่านในประเทศยูเครน ซึ่งรัสเซียเขาบุกเข้าไป แล้วก็ได้พังงาดขึ้นมาเป็นดินแดน ซึ่งมีความเป็นเอกราช กึ่งเขตแดนปกครอง กึ่งเสรี แต่ว่าจริง ๆ แล้วมีกลุ่มซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียอยู่ข้างในนั้น แล้วก็สู้รบกับกลุ่ม ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากยูเครน สงครามนะฮะ Donbass War ก็มีมาอย่างต่อเนื่อง เอาจริงแล้วประเด็นมันไม่ใช่ว่าคนไม่เชื่อว่าปู
Оружия в непосредственной близости от территории Российской Федерации.
ตินเนี่ยต้องการที่จะได้ยูเครน ถ้าคุณเป็นนักข่าวแล้วคุณ ติดตามทัศนคติและความ
Предлагаем начать на этот счет предметный Достаточно посмотреть,
ทะเยอทะยานของประธานาธิบดีรัสเซียคนนี้เนี่ย
насколько близко к российским границам
คุณก็จะมองเขาในลักษณะนั้นอยู่แล้ว
вытянулась военная инфраструктура Североатлантического альянса.
ว่ามันไม่ใช่เรื่องซึ่งน่าประหลาดใจ ถ้าเกิดกองทัพของรัสเซียนั้นบุก เข้าไปแล้วก็
Для нас это более чем серьезно.
คว้ามาซึ่งเป็นอาณาเขตบริเวณตะวันออกของยูเครน
В данной ситуации мы предпринимаем адекватные военно-технические
บางส่วนของยูเครนเนี่ยรัสเซียที่ต้องการที่จะได้มาผนวกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาเขตของตนเอง แต่ว่าทัศนะที่ว่าตกลงแล้วเดี๋ยวปูตินจะบุกเข้าไปในกรุงเคียฟภายในวันสองวันนี้ว่า invasion is imminent มันเป็นทัศนะซึ่งออกมาจากโฆษกกระทรวงต่างประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งมีชื่อว่าเน็ตไพรส์คนนี้ และพอ ผู้สื่อข่าวถามเน็ตไพรส์
Good afternoon.
ว่าเฮ้ยที่มา
One possible option the Russians are considering, and which we made public today,
ของแหล่งข้อมูล เนี่ยมันมีไหม เน็ตไพรส์ก็ตอบกลับไป
involves the production of a propaganda video,
ด้วยคำถาม
a video with graphic scenes of false explosions,
ว่าตกลงแล้วเนี่ย คุณไม่ไว้วางใจข้อมูลข่าวกรองของ
depicting corpses,
หน่วยงานทางด้านความมั่นคงของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาหรือ
crisis actors pretending to be mourners, and images of destroyed locations or military equipment.
คราวนี้โฆษกทำเนียบขาวเจนซากิเขาว่าอย่างไรเจนซากิคือคนนี้
All right.
โฆษกทำเนียบขาวเขาก็พยายามที่จะบอกว่า
Kristen, welcome back. We missed you.
สหรัฐอเมริกาพยายามที่จะรักษาบทบาท หน้าที่แล้วก็รักษาเขตแดนทางด้านอธิปไตย
In our view, do we have sympathy? I mean, this is,
ในยุโรปตะวันออก นั่นคือหน้าที่
Secretary Blinken has used some of these analogies in the past, but
ของเรารวมทั้ง หน้าที่ขององค์กร สนธิสัญญาแอตแลนติก เหนือด้วย
when the fox is screaming from the top of the hen house that he's scared of the chickens, which is essentially what they're doing, that fear isn't reported as a statement of fact.
ปูตินไม่ บุกเนี่ยโฆษกทำเนียบขาว หน้าแตกไหม ก็หน้าแตก ไปแล้วนะเพราะว่าเขาก็ยัง ไม่ได้บุกไง
And as you watch President Putin
ถ้าอเมริกาพูดดักทาง เพื่อไม่ให้รัสเซียบุก
screaming about the fear of Ukraine and Ukrainians,
แล้วมันมีผล ทำให้ รัสเซียไม่บุก
that should not be reported as a statement of fact.
ไม่มีใครว่า แต่ณเวลานี้คนส่วนใหญ่ซึ่งอยู่ในแวดวงสื่อสารมวลชน ไม่ว่าจะเป็นที่สหรัฐอเมริกาที่ยูเครน ที่รัสเซียหรือที่ไทยนั่งดูทั้งหมดนี้ ก็ไม่มีใครอยากจะเชื่อไงว่าไบเดนเนี่ยไม่ได้กุเรื่องขึ้นมาไง คำถามคือว่าทั้งหมดนี้อเมริกาเนี่ยวางเรื่องให้คนมองว่าเดี๋ยวปูตินจะบุกเนี่ยเพื่ออะไร คือถ้าปูตินบุกจริงเนี่ย ผมคิดว่าคำถามมันไม่มีเหลือด้วยซ้ำไป เพราะว่าความทะเยอทะยานของ Mother Russia มีอยู่แล้วไง แต่ว่าเขาจะโจ่งครึ่มทำแบบตอนนี้ในขณะที่มีการแข่งขันมหกรรมกีฬาโอลิมปิก
两国元首在热烈友好的气氛中，
ที่จีนอย่างเงี้ยเหรอ
就中俄关系以及事关国际社会安全稳定的一系列
แล้วก็ทำไปแบบที่รู้ว่าจะเจอปฏิกิริยาตอบโต้ทางการทูตขั้นรุนแรงอะไรเงี้ยเขาจะทำเหรอ
深入充分交换。
เขาไม่โง่หรอก
习近平指出，2014年我应
มันก็เลยกลับมาที่คำถามเดิมไงว่า
赴俄罗斯。
เรื่องทั้งหมดนี้ สื่อมวลชนในสหรัฐ เขา incredulous เขาฟังแล้วเขาไม่เชื่อ เหมือนกับผมอารมณ์นี้เลย ความน่าเชื่อถือของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐอเมริกานั้นมีนะฮะ ที่สูญเสียไปก็คือในช่วงที่พยายามที่จะบอกหลอกโลกว่าฮุเซนมีอาวุธนิวเคลียร์ทั้งโลกก็รู้ฮุเซนไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ ก็เสียชื่อเสียงไปรอบนั้นรอบนี้นะถ้าปูตินไม่บุกนะ รัฐบาลสหรัฐก็เสียชื่อ ที่วางเรื่องนี้ขึ้นมาปั้นน้ำเป็นตัว ให้โลกคล้อยไปตาม ว่ารัสเซียจะมีปฏิบัติการให้ประเทศตนเองถูกจู่โจมด้วยยูเครน ทำเองแล้วเสร็จแล้วจะบุกกลับ retaliate ไปที่ยูเครน ผมอยากจะผิดนะ ผมอยากจะผิดในรอบนี้ มันจะน่าตื่นเต้นในช่วงกระพริบตาขนาดนั้นเลยเหรอข่าวการเมืองระหว่างประเทศมันจะสนุกขนาดนี้เลยเหรอ อเมริการัสเซียรบกันที่ยูเครนเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่3มันง่ายเกินไปหน่อยมั้ง